สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับ คอนเทนต์ในคราวนี้คือการใช้พระเครื่องหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพีในสไตล์โด่งสาธรนะครับก่อนก่อนอื่นผมออกตัวเลยนะครับว่านี่เป็น สไตล์การใช้พระเครื่องนะครับ จากที่รู้กันถ้าเกิดใครเป็น เอฟ ซี ผมมาตามมาตลอด ห้า ปีที่ผ่านมานะครับผมจะเน้นพระเครื่องที่มีประสบการณ์ในการใช้นะครับอันนี้ก็นะครับก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมขออนุญาตแนะนำหรือให้มุมมอง ในอีกมุมมองหนึ่ง ใน ในคอนเซปต์ที่ว่าพระเครื่องที่น่าใช้ นะครับที่น่าใช้ มาก นะ และบีบให้แคบลงก็คือ ในกรณีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับเราเริ่มกันเลยนะครับครับก็อันนี้แนะนำก่อนนะครับนี่เป็นบางขุนพรหมปีหนึ่งเจ็ดนะครับพิมพ์บล็อกสามจุดที่รู้จักกันดีนะครับที่รู้จักกันดีนะครับแล้วก็อันนี้เป็นกล่องที่มาด้วยกันนะครับปีหนึ่งเจ็ดเห็นชัดเจนนะครับผมจะไปอย่างเร็วนะครับอันนี้เป็นมหาเสน่ห์ นะครับปีหนึ่งเจ็ดของหลวงปู่โต๊ะและนี่เป็นจันลอย หลวงปู่โต๊ะ แต่สิ่งที่ผมจะมาแนะนำหรือให้ข้อคิดเห็นเพิ่มเติมนะครับ นะครับก็คืออันเนี้ยเป็นปีหนึ่งเจ็ดไม่ใช่ปีสองหนึ่งถึงสองสาม อันนี้เป็นเนื้อผสมผงบางขุนพรหมจันลอยก็เป็นเนื้อผสมผงบางขุนพรหมนะครับ นะครับอันนี้เป็นมหาเสน่ห์ หรือเขาจะเรียกกันว่ามหาเสน่ห์หรือจันลอยยุคต้นของหลวงปู่โต๊ะ สร้างโดยประมาณปีหนึ่งเจ็ดนะครับแต่เนื้อน้ำมันที่ใช้กันซื้อขายกันในวงการ นะครับก็จะเป็นเนื้อน้ำมันออกสีมันจะมีสองเนื้อนะครับมหาเสน่ห์ก็คือจะมีเนื้อที่เยอะหน่อยก็คือเนื้อ เกสรออกสีเหลืองๆนะครับนะครับแล้วก็เนื้อ เอ่อ ใบลานซึ่งเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่า เราเรียกกันว่าเนื้อน้ำมันนะครับอันนี้เป็นเนื้อ ผสมผงบางขุนพรหมนะครับหรือถ้าในวงการรู้จักกันในคนรุ่นเก่าๆก็ก็เลยบอกว่าอันนี้เป็นมหาเสน่ห์หรือจันลอยเนื้อผสมผงบางขุนพรหมนะครับแต่ที่ขายกันคือเนื้อน้ำมันนะที่อย่างเงี้ยสรุปว่าเนื้อบางขุนพรหมกับเนื้อ เนื้อน้ำมันแต่ที่เจอกันเยอะแล้วที่ค้าขายกันอยู่นะครับในวงการก็คือจะเป็นเนื้อน้ำมันเนื้อน้ำมันก็จะค้ำอีกคำก็คือเนื้อ จะมีเนื้อเอ่อ เกสรนะฮะซึ่งจะราคาถูกกว่าเนื้อใบลานนะครับส่วนราคาผม ก็ไม่ทราบว่าไปตอนนี้ไหลกันไปถึงไหนแล้วนะครับผมก็ไม่ได้ตามแต่รู้แต่ว่าสูงมากนะครับนะฮะถ้าสวยๆสูงมากถ้าเป็นเนื้อ อ่าเป็นเนื้อเนี่ยถ้ามหาเสน่ห์นะครับถ้าเป็นเนื้อเกสรผมผมไม่รู้ถึงไหนแต่ผมเดาๆว่าเกือบเกือบแสนสวยๆนะแล้วพูดแต่ถ้าเป็นใบลานสองแสนกว่าไปเลยนะครับซึ่งแพงกว่ามานานแล้วนะครับนะฮะอันนี้นะครับอันนี้ที่ผมพูดก็คือในเรื่องของการใช้พระ นะครับนะครับผมก็ไม่ได้บอกว่าอะไรเดียวกันแต่ผมเพียงแค่ให้ข้อคิดมุมมอง ในตรรกะของเหตุและผลและในเรื่องของการสร้างนะครับ ครับก็เป็นที่รู้กันสำหรับคนที่ใช้พระรุ่นเก่าๆอย่างผมนะฮะ นะครับก็คือ นะครับ มันมีพิมพ์พิมพ์หนึ่งที่สร้างขึ้นมาสำหรับบางขุนพรหมปีหนึ่งเจ็ดนั้นเนี่ยนะครับมันจะมีพิมพ์พิเศษอยู่พิมพ์หนึ่งที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คือเป็นสองหน้านะครับ นะซึ่งคนรุ่นเก่าๆหรือเซียนเก่าๆก็จะรู้กันดีจะเป็นพิมพ์สองหน้าหน้าหนึ่งเป็นบางขุนพรหมปีหนึ่งเจ็ดสมเด็จบางขุนพรหมและอีกหน้าหนึ่งเป็นเป็นเป็นมหาเสน่ห์ก็แสดงว่า มหาเสน่ห์ยุคแรกนะครับก็คือสร้างโดยประมาณปีหนึ่งเจ็ดพร้อมบางขุนพรหม นะครับและปลุกเสกสองครั้งคือมหาเสน่ห์รุ่นนี้ที่เป็นเนื้อบางขุนพรหมหรือจันลอยบางขุนพรหมรุ่นนี้จะปลุกเสกสองครั้งนะครับครั้งหนึ่งก็คือปลุกเสกที่บางขุนพรหมเพราะใช้ผงบางขุนพรหมมาผสมค่อนข้างสูงนะครับและ ใช้เนื้อของ เนื้อน้ำมันมาผสมกันรวมกัน นะก็คือสรุปว่าถ้าพูดง่ายๆก็คืออันนี้คือเนื้อยุคต้น ปีหนึ่งเจ็ด นะครับและที่ขายกันอยู่ตอนนี้คือเนื้อน้ำมันเนี่ยนะครับอย่างที่บอกก็คือปีสองหนึ่งถึงสองสาม นะครับก็ใช้บล็อกเดียวกันมหาเสน่ห์เดียวกัน นะผมจึง แนะนำว่าถ้าเกิดว่า ถ้าเราจะใช้มันก็เป็นใช้ขึ้นคอนะครับ นะครับก็ถ้าเราใช้รุ่นนี้ก็หมายความว่าเราได้หลวงปู่โต๊ะ two in one หลวงปู่โต๊ะ ได้หลวงปู่โต๊ะและได้ สมเด็จบางขุนพรหม ได้ two in one ในพระองค์เดียวกันนะครับและพระ รุ่นนี้ปีหนึ่งเจ็ดจะเก่ากว่าปีสองหนึ่งเนื้อน้ำมันที่ขายกันอยู่ทุกปัจจุบันนี้นะครับดังนั้นในมุมมองของผม นะฮะ ก็ ถ้าเราจะใช้พระเครื่องที่ห้อยคอนะครับ นะครับระหว่างเนื้อน้ำมันกับ เนื้อบางขุนพรหมก็ดีทั้งคู่ย้ำนะครับผมว่าดีทั้งคู่แต่ในอีกมุมหนึ่งถ้าเราใช้รุ่นนี้ เราได้ทั้ง คุณพุทธคุณของสมเด็จโตพระรังสีคือพุทธคุณของพระสมเด็จวัดวัดบางขุนพรหม นะครับที่ปลุกเสกพระคาถาชินบัญชรนะครับและได้ทั้งหลวงปู่โต๊ะประดู่ฉิมปีไปพร้อมๆกันดังนั้นผมจึงแค่บอกว่ารุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้ขึ้นคอ นะครับ น่าใช้ขึ้นคอนะครับ เพราะเราได้คุณพุทธคุณของพระสมเด็จ บางขุนพรหม นะครับและได้พุทธคุณของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมปีไปพร้อมๆกัน ในขณะที่ราคาผมก็ไม่รู้นะครับแต่ผมว่าไม่แพงกว่าเนื้อน้ำมัน โดยส่วนตัวถ้าผมใช้ ผมจะใช้รุ่นนี้โดยส่วนตัวนะใช้ขึ้นคอเพราะ เราได้พุทธคุณของสมเด็จโตพรหมรังสีที่ปลุกเสกด้วยวัดด้วยพระคาถาชินบัญชรและอะไรก็ตามที่ปลุกเสกด้วยคาถาชินบัญชรก็เป็นที่นิยมนะครับแม้กระทั่งพระเบญจภาคีพระสมเด็จบางขุนพรหมก็แพงเป็นหลักหลายๆล้านนะครับเราได้คุณสมบัติของพระสมเด็จว่างั้นเถอะนะครับนะฮะซึ่ง ก่อนหน้านั้นผมทำคลิปไปหลายปีแล้วนะครับว่า พุทธคุณของพระสมเด็จวัดระฆังและพุทธคุณของพระสมเด็จ บางขุนพรหมนั้นเหมือนกันคือครอบจักรวาลและเป็น จักรพรรดิของพระเครื่องเราได้คุณสมบัตินี้แต่ความแตกต่างระหว่างพระสมเด็จวัดระฆังประสบการณ์นะครับของพระสมเด็จวัดระฆังกับบางขุนพรหมแตกต่างกันตรงที่ บางขุนพรหมได้คุณสมบัติของวัดระฆังแต่บางขุนพรหมมีประสบการณ์เรื่องมหาอุดคงกระพันเป็นที่ชัดเจน นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราใช้พระรุ่นนี้ ซึ่งเป็นยุคต้นของหลวงปู่โต๊ะ นะครับซึ่งปลุกเสกที่วัดบางขุนพรหมและปลุกเสกที่ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีเราได้สองอย่างอะนะครับใน ในในพระองค์เดียวกันได้ทั้งสมเด็จโตได้ทั้งหลวงปู่โต๊ะ จึงเป็นพระที่น่าใช้ไหมครับท่านลองพิจารณาดูนะครับ อาเป็นว่าถ้าโด่งสาธรจะขึ้นคอเป็นหลวงปู่โต๊ะ ถ้าเลือกได้ระหว่าง สองอย่างนะครับผมก็จะใช้รุ่นนี้ขึ้นคอเพราะผมได้บางขุนพรหมด้วยครับหวังว่าจะเป็นความรู้ข้อมูลอีกความรู้หนึ่งสำหรับคนที่รักนับถือสมเด็จโตและรักนับถือหลวงปู่โต๊ะ ไม่มีอะไรผิดใช้ดีหมด นะครับดีหมดครับแต่ผมแค่ให้ข้อมูลความรู้เพิ่มเติมว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่น่าใช้ขึ้นคอ แล้วถ้าโด่งสาธรจะใช้โด่งสาธรก็จะใช้องค์นี้ขึ้นคอ นะครับ เพราะผมได้ ทู in วัน น่าใช้นะครับแต่ดีหมดทุกอย่างดีหมดไม่ว่าจะเป็นเนื้อน้ำมันหรือเนื้อขุนพรหมครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กันครับนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ที่แน่กดติดตามสวัสดีครับ